Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินมาอยู่ที่บูธ
จะรักเธอทั้งหมดใจ
โค้กเบียร์ช็อกโกแลตทอดตอนนี้สดาจะมาทอด
ที่ฉันมี
นี่ตอนนี้กำลังทำอยู่ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นเบียร์เหรอ
Baby I love you SCB
เหลือแต่เบียร์
ครับ
เหลือแต่เบียร์แล้ว แต่ว่าสดาทอดให้ดูคร่าวๆแต่ไม่กินนะ
อันนี้ช่วยโปรโมทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมรักนะครับผม ว่าเห็นเพื่อนๆผมที่ทำงาน
Baby I love
SCB ช่วงนี้ขึ้นเป็น I love SCB เยอะเลยนะครับ
อ๋อเขามีเสื้อด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอันนี้ทอดให้ดูขำๆว่าวันนี้สดาทอดแล้วก็
เอ๊ะมีช่วงนี้ทำ ไปสมัครกับ SCB นี่มีเสื้อแจกไหมฮะ
ดอกเบี้ย 70% ต่อปีครับผม
อันนี้คือช็อกโกแลตใช่ไหมคะริมเนี่ย
ครับสุดยอดเลยฮะ
อ๋อช็อกโกแลต
เขาบอกว่า
เดี๋ยวสดาลองชิมช็อกโกแลต
เจ้าของ ผู้บริหารยังไม่ได้ขนาดนี้เลยค่ะ
ทอด
ประกันชีวิต
เฮ้ย
กับผลประโยชน์ทางภาษี
กระเด็นน่ะ
ครับมีประกันชีวิตมาแนะนำนะครับ
อันนี้มันโค้กนี่
ครับผม
นอกจากของ SCB แล้วซึ่งดีอยู่แล้วนะครับมีประกันชีวิตของผมเองนะครับ
กระเด็นใส่เสื้อเลยนะ
ครับผม
บริษัทของผมเองนะครับชื่อ
บริษัทบอย
ครับผมประกันจากลูกสู่แม่นะครับวันเฉลิมโอเคเคยดู
กระเด็น เป็นคนสะเบอะสะบะ ช็อกโกแลตอันไหนคะ
ครับผม
ทองหน้าเก้าใช่ไหมครับ
เอ้าทำไมหยิบตรง
ใช่ฮะครับ
ประกันจากลูกสู่แม่วัน
กลางแล้ว
ครับ
เฉลิมโอเค
ครับ
ถึงกูจะทำตัวแย่กูก็แม่มึงนะ
นี่ช็อกโกแลตทอด
ครับผมอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ใช่ไหมฮะ
จากแม่ลำยองครับผม
ครับผมฮะ
เห็นไหม
มีโปรโมชั่นอื่นไหมฮะ
อร่อยไหม
มีครับผม
โปรโมชั่นอะไรอีกฮะ
ก็โอเคนะคะ
ฮะ
เพราะว่าแป้งมันโอเคค่ะ
ซื้อบ้านแถมรถซื้อรถแถมบ้านแต่ลืมกุญแจบ้านไว้ในรถแล้วลืมกุญแจรถไว้ที่บ้าน
วันนี้ ไม่แพ้ไปหรอบ๊ายบาย ไม่แพ้ไม่แพ้บ๊ายบายหน่อย
แล้วจะเข้าบ้านยังไงครับผม
ครับ
แนนซี่มาแล้วสดารอนานมาก
เข็นรถเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
แนะนำให้ไปจอดแถว
นางนานโอ๊ยกระเด็นอุ้ย กระเด็น
ไม่ได้ครับอันนั้นผู้หัวหน้าผมโดนทุบกระจกไปแล้วนะครับ
แนนซี่
หัวหน้าผมพี่ศิรศักดิ์อินทนตอนนี้โดนทุบกระจกไปแล้วตรงแถวลาดพร้าวจอดรถระวังดีๆนะครับ
ทักทายหน่อยเอาเธอมาชิม ชิมเบียร์โค้กทอดเร็วๆเธอชิมอะไร
โอ๊ย
ๆครับ
ครับผม
มึงจะให้กูชิมร้อนๆเนี่ยเหรอ
ผมจอดรถนะครับให้เอากระจกลงนะครับ
ไม่เนี่ยชิมสิ
ครับ
โจรจะได้ไม่รู้
อันที่มันเสร็จแล้วอะ
โจรจะได้ไม่ทุบกระจกเราจะได้ไม่แตกนะครับ
อันนี้
ครับ
ช็อต
แล้วโน้ตบุ๊กเก่า
อุ้ยแม่
แนนซี่
เก่า
นะเนี่ยเบียร์ทอดมึงกล้ากินไหม
เดี๋ยวขโมย
กล้า
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวสน
แต่มึงจะลวกปาก
เขาขโมยคืน
ไม่ ยังนี่เอาร้อนๆจะได้อร่อยอันเนี้ย
นี่อยากกินฝีมือโซดาทอดจังเดี๋ยวก่อนรอให้มันเย็นก่อน
สุดนี้ก็ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ยัง
แล้วเพลินจะเพลินใจ
อันดับแรกเลย อันนี้คืออะไรวะ
พรุ่งนี้พบกับพี่บอยตั้งแต่
โค้ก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 
โค้กเหรอ
4:30 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่ง
นี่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 โค้ก เป็นวุ้นๆเลย
เช้าเย็นอ๋อ
ไหน
พรุ่งนี้
เธอไม่ได้กินอันร้อนแกกินอันร้อนไหม
พรุ่ง นี้ อ๋อพรุ่งนี้ผมเจอกันได้เลยครับผม
ครับผม
อันนี้
วันพฤหัสก็เจอผมได้ผมว่างยาวเลยครับ
เบียร์เบียร์เบียร์
ครับครับ
ให้แนนลอง
ครับวันพฤหัสวันเกิดผมด้วยนะครับ
เฮ้ยมึงร้อนร้อนร้อนมือโอ้ย
ครับผมวันที่ 17 ใช่ไหมฮะ
ผมจะซื้อเบียร์มา แล้วมากินเบียร์กันนะครับผม
เร็วเร็วเร็วอย่าช้า
วันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ฮะวันเกิดพี่บอย
อะไรร้อน
ได้ไหมได้ไหม
ใช่ไหมฮะใช่ครับอันนี้ใครที่ไม่รู้จักก็รู้จักกันแล้วนะครับเศรษฐีขึ้นขันเรียนเชิญนะครับ
เป็นไงเป็นไงมีกลิ่นเบียร์ไหมมีกลิ่นเบียร์
ครับมาเลยดีกว่านะครับ
ที่ไหนฮะจัดที่ไหนฮะ
เป็นไงเป็นไงวันนี้ถ้ามาแล้วก็กิน
แล้วแต่พวกพี่เลยครับผม
เห็นบอกว่าจะจัดงานโบว์ลิ่งดูโอที่เมเจอร์รัชโยธิน
ฟรีนะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกัน นี่นี่นี่ไปดูนี้กัน
มาเลยครับมาเลยครับได้เลยครับ
อันนี้เป็นอะไรหรอ
คุกกี้บาร์ค่ะ
คุกกี้บาร์เห็นไหมอุ้ยน่ากินเลย
ชวนมารักกันนะครับเพลงนี้มีท่อนเต้นด้วยนะครับใครจำได้นะฮะ
แล้วมีอะไรช่องทางการติดต่อไหมจะได้
มีค่ะ
มารักกัน
โอเค
มีโดจิกับ
เข้า
ลินลอง
มีสองอย่าง
เป็นแน่นอน
เดี๋ยวสดาจะถ่ายให้ดูอันนี้ มองไม่เห็น นี้ แล้วก็อันนี้
โดจิ
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยดูสิ นี่ฝากหน่อยนะขอบคุณนะคะ ไปดูอย่างอื่นกัน นี่ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นบัวลอยย่างค่ะ
บัวลอยย่าง น่ากินอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดูหนังคนเดียวจะทำไง
มีเป็น
ไปเจอกันไหมคนตัวคนเดียวคิดเค้กคนเดียวก็หนักใจ
ฟักทอง มีเผือก ข้าวโพดใช่ เดี๋ยวจะลองชิมกัน อีกนานไหมคะ
ล้านเซ็อยากซื้อกระเป๋าจะทำไง ซื้ออ c เซสซอรี่ชุดใหญ่ทำไง
อ๋อนี่เจียมๆนิดนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง เฮ้ย ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนนานรู้ไหมยอดด้วย
นี่อันนี้อะไรเฮ้ยมีให้ชิมด้วย
หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ
ร้านเค้ก ชิมกันเถอะ ขอชิมบ้างนะคะ
คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้ว
อันนี้รสอะไรคะเนี่ย
อันนี้นมสดค่ะ
กัน
แนนนมสด แนนนมสด
มารักกัน
แล้วโซดาชิมอะไรดี
นะ
เอานมสดด้วยแหละ
ใช่โซดาชอบ
แค่อยากให้เธอนั้นดูให้ดี
นี่ช็อกโกแลต เห็นแล้วอดใจไม่ไหว
อร่อยนุ่มอ่ะ
ว่าคิดเหมือนฉันบ้างหรือเปล่า
เอาอันนี้ด้วย อันนี้อะไรคะเนี่ย
นี่ชาไทยค่ะ
ชาไทย
อย่าปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดา
อร่อยอ่ะ
ชาไทยเหรอ
บอกกันมา
มีชาเขียวด้วยนะ
มีข้าวเขียวด้วย
เบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ
นี่ชาเขียว
อันนี้จะขายงานเนี้ยมี
บางทีลำพังหากหลงทางจะทำไง
ถึงวันที่เท่าไหร่นะ งานมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจนะ
ถึงวันที่ 14 กุมภามาได้ มีอย่างอื่นด้วย
มีความจริงอยากระบายจะทำไง
นี่ให้ดูแนะนำ
คิดแล้วเรื่องใหญ่
โอเคแป๊บนึง นี่ช่องทางการติดต่อ
หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ
โอเค นี่แล้วก็มี ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นนี่ไอติม
ชิมก่อนได้นะคะ
โปรดคิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน
ชิมก่อนได้ ชิมชิมชิมเอารสนม
ชิมไหมคะ รสนม ROE นะคะ
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวน
นม ROE แรง
รักกัน
อันนี้
นี่ค่ะเป็นนมจากฮอกไกโดค่ะ
ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
เป็นนมจากฮอกไกโด
หาก
วัน
ชิม
เต็มใจจะ
นี้ชิม
ไหมคะ
โดนรบกวนก็จะชวน
อยากให้ชิมอะไร
เอาแล้วแต่เธอ
เธอชอบเป็นเนื้อเบอร์รี่หรือว่าเนื้อเชอร์เบต
นี่ช็อกโกแลตอีกแล้ว
ช็อกโกแลต
นี่
อย่าลืมมานะจ๊ะ ถึงวันที่ 14 มาชิมได้ อร่อยดี
เจลาโต้44
นี่ เจลาโต้ อะไร 44 นะคะ
ถ้าไทยยัง
44 4 องศา
ใช่ครับครับผม
44 4 องศา โอเคนี่แล้วก็
ไหนมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษนะครับอยากเราโปรโมทเพิ่มให้นะครับได้เลยนะครับเขียนใส่กระดาษมาได้เลยนะครับหรือว่าบอกน้อง
ตรงนี้เลย เลอกูเต้ คือ มีเบเกอรี่แนนหนึ่งเซ
MC สาวสวยของเราได้เลยนะครับ
หลายๆอย่าง
ใช่ฮะใช่ครับผม
น้องก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเช็คให้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
มา ก็คือมาซื้อที่นี่ได้ง่าย ๆ เลยเมเจอร์รัชโยธินตรง ไอเบอรี่
ได้เชิญได้เลยครับ
สำหรับว่าเอาไว้ให้วันอะไรนะวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้
เราค่อยๆโปรโมททีละ 2ร้านครับผมช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะอย่างเช่น
นางหายไปนานมากคิดถึงโคตรๆอ่ะคือเพิ่งมาเจอตอนแรกโมโหมากมาช้า
ร้าน
โมโหมากเหมือนก็จะไฟ
ไหนครับผม
แต่พอเห็นหน้าก็ใจอ่อน รักนาง ไปเดี๋ยวเราไปกินไอ้บัวลอยย่างกัน
บัวลอยย่างได้เลยค่ะที่แปลกใหม่มากเลยนะคะบัวลอยย่างค่ะ
นี่มีจิ้มด้วย นั่นหนีจะมองไม่เห็น
ไม้ละ 25 บาทนะคะ
อุ้ยเป็นไง
ครับผมร้านที่2ถัดจากร้านเค้กเลยนะครับ
แรงอ่ะน่ากินมากขายที่ไหนมั่งคะเนี่ย
ใช่ฮะตอนนี้แม่ค้ากำลังย่างแบบ
ขายอยู่รัตนาธิเบศร์
ขายอยู่รัตนาธิเบศร์อุ้ยโซดาชอบเดี๋ยวจะลองชิม
ควันเต็มเต็มเลยฮะ
ครับผม
ค่ะ
แป๊บมาถึงเวลาชิม นี่น่ากินมากๆเลยอ่ะ
นี่เห็นเปล่า
เดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงเบาๆต่อจากพี่บอยนะเดี๋ยวเราอีกสักครู่เรามาฟังโปรโมชั่นจาก
คือเขาบอกว่าทำเหมือนดังโงะแต่ว่าใช้แบบว่าวัตถุดิบอะไรเงี้ยเหมือนเป็นของไทย
น้อง MC
อันเผือกอันไหนแนน
เรามาเผือกกันไหม
อันไหนอันเผือกนี่
นี่ แนนชิมดิแนนชิมด้วยอย่างอื่นด้วย
มาเผือกกันมาเผือกกันไหม
อุ้ยมันร้อนโซดาต้องเป่าเป่าร้อนมาก
ร้อนเหรอ ไว้ร้อนมาก
มาก
เฮ้ยได้
มาก พอดีลวกปากมึง
โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นพิเศษจากน้องก้อย
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวลองเผือก
น้องก้อยจะค่อยโปรโมทให้ทีละร้านนะครับ
เนี่ยอร่อยของ
อร่อย
ครับ
ใครสนใจมี
อร่อยแน
ใช่ฮะ
โปร
น
โมชั่นอะไรเพิ่มก็บอกได้เลยนะครับ
ไม่ได้ร้อนมากพอไหวอยู่ไหนอันนี้อะไร
ครับผม
อันนี้อะไรอ่ะ
หรืออยากแถมก็ได้นะฮะหรือจะมาให้เราชิมก็ได้ใช่ไหมครับพี่บอยฮะ
อันนี้ ข้าวโพดข้าวโพด
ไม่เกี่ยงนะครับผม
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่บอยทานข้าว
อร่อยมาก
ไหนชิม
ยังฮะ
ยังครับติด
เดี๋ยวพอเล่นเสร็จผมให้แนะนำไปทานเบียร์ทอดเลยนะฮะ
มันนุ่มมากค่ะทุกคนนุ่มมากๆแล้วแบบ
เต็นท์อยู่ตรงกลางฮะสีชมพูฮะวันนี้เขาบอก
ครับผม
แล้วน้ำมันนี่แนน
ให้ทานฟรีนะฮะ
มีชิมฟรีนะครับ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ครับผม
อีกอันหนึ่งไม้ละ 25 บาทฟักทองเฮ้ยอร่อยมาก
เบียร์ทอดช็อกโกแลตทอดชาเขียวทอดแล้วก็โค้กทอดนะฮะ
คือโซดาเป็นคนสไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อดังนั้นผมมอบเพลงนี้สำหรับทุกร้านนะครับใครสนใจอยากเข้าไปลองได้เลยครับอยากให้เธอลองนะครับ
เนาะอร่อยอ่ะแนน
ชื่อเพลง
มาเลยนะครับใช่ครับผม
อยากให้
เธอลองกองครับผม
ลองก่อน
ฟินอ่ะโอเควันนี้โซดาจะจบไปแค่นี้ ตรงนี้ก็มีแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าขายกระเป๋าเป้ขายนู่นขายนี่
ปาราปาราปาราปา
ใครอยากมาชิมอะไรก็มาชิมได้นะเนี่ยกำลังทำเบียร์เบอร์ทอดกันอยู่ เบียร์ทอดโค้กทอดแบบที่พี่โจทำโชว์ในรายการตีสิบค่ะ
ปาราปาราปาราปา
นี่ วันนี้ค่อยชิมฟรีโซดาก็มาเล่นๆมาหาพี่แพรพี่โจคิดถึง
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็น
ไปแล้วแนน bye bye
บ๊ายบายค่ะ
ใครแต่